เมาสุราอาละวาดผิดกฎหมายหรือไม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 2 นาทีมีสาระครับสำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้มีอยู่ว่า เมาสุราแล้วอาละวาดในท้องถนนสาธารณะมีความผิดหรือไม่ครับ ผมอนุญาตขอยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่าไอ้ตาลุงคนนี้นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเอาแต่ดื่มเหล้าเสพสุราทุกวันเลยครับข้าวปลาไม่กินกินเหล้าอย่างเดียวอยู่มาวันหนึ่งครับคิดอยากกลางขึ้นมา คิดว่าโอ้เมาแล้วมันต้องโชว์ศักยภาพซะหน่อย อยู่ดีคืนดีครับว่าเดินไปที่ถนนสาธารณะครับหลังจากนั้นก็เดินกอดขวดเหล้าเลยครับอาการเมาเซอย่างนี้นะครับกลางครับผู้คนเนี่ยขับรถจักรยานยนต์ ขับรถยนต์เนี่ยสัญจรไปมาครับไอ้ตาลุงนี่ก็เดินกลางถนนเลยครับเมาสุรากลางเอ็งอย่าชนฉันนะเอ็งอย่าชนฉันนะครับเที่ยวพูดไปเรื่อยเปื่อยครับคำถามก็คือว่าตาลุงคนนี้จะมีความผิดหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายอาญาครับได้กำหนดไว้ว่าผู้ใดเสพสุราจนเป็นเหตุให้ตนเมา จนครองสติไม่ได้ หรือก่อให้เกิดความวุ่นวายในถนนสาธารณะ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท เพราะฉะนั้นตาลุงคนนี้ครับการที่เขาเมาสุราแล้วไปอาละวาดอยู่บนถนนสาธารณะแบบนั้น เขาก็จะมีความผิดโดยกำหนดอัตราโทษปรับไว้ไม่เกิน 5,000 บาท นั่นเองสำหรับรายการ 2 นาทีมีสาระในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราด้วยนะครับ